สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบห้า นะครับผมโอเคครับวันนี้ถามว่าชวนมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ชวนมาคุยกันเรื่องอ่าวิธี loop ช่วง ที วาย นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้สั้นๆ แต่ได้ใจความนะทุกคน จำและนำไปใช้นะครับผม เราเริ่มนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมีเวลาหรือว่างบน้อยหรือว่า อ่าไม่อยาก แบบว่าอยากใช้เงินทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ทุกคนก็ไปกันเลยนะครับ อ่าเราเริ่มนะครับ ตั้งต้นที่ Premium Bronze Pack นะครับทุกคน นี่นะครับ เราเปิดไปก่อนเลยครับ เปิดไปก่อนเลยหนึ่ง Bronze Pack เนี่ยจะได้ผู้เล่นประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับ ทุกคน เนี่ยอันนี้ผมได้ สี่ คนใช่ปะแนะนำนะครับ trick นิดนึงสำหรับคนที่มีเวลานะครับ คัดราคามันหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันราคาถึงแบบ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยหรือมากกว่าเนี่ย ก็ กด ขายแบบบนตลาดนะครับผมจะได้เงินแบบ ก็จะได้เงินคืนเยอะนะครับ เหมือนแบบได้เปิดแพ็คแพ็คนั้นฟรีๆไปนะครับทุกคน เนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ถึงก็ขายหมดนะครับ เก็บแค่ player ไว้นะ ที่เหลือทิ้งหมดนะครับผม โอเคนะครับผม เรา ต้องเปิดแพ็คนี้นะครับ เปิดแพ็คนี้เนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ถามว่าทำไมต้อง สี่ ครั้งนะ เพราะว่าเราต้องการนักเตะอ่า สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ตีสักสี่ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็สามเดี๋ยวก็สี่นะครับ นักเตะที่ได้ ก็ เราต้องการนักเตะทองแดงทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับผม เพื่อที่จะมาใส่ใน อัพ อ่า bronze upgrade นะครับ ก็คืออัปเกรดทองแดงของเรานั่นเองนะครับ นี่ อันนี้นะครับ อัปเกรดทองแดง ไปครับ กด squad builder แล้วก็กดอันนี้ไปเลยครับ bronze นะครับผม แล้วก็ ignore position นะครับ ไป นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ แลกไปเลย แลกไปเลยนะครับ bronze upgrade เนี่ย หลังจากที่เปิดแพ็คบอลสี่แพ็คนะ เอา สิบเอ็ด ตัวมาใส่ในนี้นะครับผม ผมจะบอกทีละชุดนะครับ โอเคครับ เราได้ bronze upgrade มา bronze upgrade ได้อะไร ได้ silver player สองตัวนะครับ ก็คือนักเตะเงิน สอง ตัวนะ เราต้องการแพ็ค silver upgrade เนี่ย ทั้งหมด อ่า สี่แพ็คนะครับ silver ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูเนี่ย ไม่ใช่สี่ดิต้องเป็นหกนะครับ เราต้องการแพ็คอ่า silver player เนี่ยหกแพ็คนะครับ เนี่ย silver player อันนี้นะครับ ที่เราได้จาก silver อ่าที่ได้จาก bronze upgrade นะครับ เราจะได้นักเตะเงินทั้งหมดนะครับ สองตัว สองตัวเนี่ยเราต้องการหกแพ็คนะครับ เพราะว่าเราต้องเอา สิบเอ็ด ตัวจาก หก แพ็คที่เราเปิดเนี่ย เราเราได้หมด สิบสอง ตัวใช่ไหมนักเตะเงิน เราต้องเอา สิบเอ็ด ตัวเนี้ยไปใส่ในนี้ครับอันเนี้ยสมมติผมเปิดครบ หก แพ็คนะ จะได้ทุกคนจะได้เห็นภาพไวๆนะครับผม เราก็ไปที่ เอส บี ซี นะครับ แล้วก็กด favorite ไว้นะครับ ใช้บ่อย เนี่ยไปที่ silver upgrade นะครับ silver upgrade นะครับ กด squad builder เหมือนเดิมนะครับ เลือกเป็น silver แล้วก็ อ่า ignore position นะครับ จบ กดให้มันสร้างให้เลยนะครับ นี่นะครับผม เราก็จะได้ สิบเอ็ด ตัวมาละ สิบเอ็ด ตัวมาปุ๊บ เรากดแลก แลกเลยนะครับผม ไม่สนนะครับว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ แลกเลยครับ Silver Upgrade หนึ่งครั้งได้อะไรนะครับ Silver Upgrade หนึ่งครั้งเนี่ย ได้ ผู้เล่นทองทั้งหมด สาม ตัวนะครับผม ผู้เล่นทองแบบไม่ rare ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผม โอเค ได้ผู้เล่นทองทั้งหมด สาม ตัวแล้วเนี่ย เราต้องการอะไรนะครับผม เราต้องการผู้เล่นทองทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยเปิด หนึ่ง ครั้งได้ สาม ใช่ไหม ก็คือต้องทำ Silver Upgrade เนี่ย สาม รอบ อ่า แพ็ค Bronze เนี่ย ทั้งหมด หก แพ็ค อ่า Silver Upgrade อ่า Bronze Upgrade เนี่ย ต้องทำสำเร็จทั้งหมด หก ครั้ง เพื่อที่จะ Silver หนึ่ง ครั้ง ถ้าเราจะเอา Bronze Upgrade ทั้งหมดเนี่ย อ่า ก็ประมาณเท่าไหร่นะ ยี่สิบ กว่าครั้งนะครับ ในการเปิดแพ็คนะ มาแลกเป็น Silver Upgrade ทั้งหมดนะครับ สาม ครั้ง Silver Upgrade ทำเสร็จ สาม ครั้ง ไปไหนต่อนะครับ มาที่ตรงนี้ครับทุกคน ที วาย เนี่ย เวลา loop เนี่ย มันจะมีลีกอัปเกรดมาให้นะครับ ก็คืออันเนี้ยคือลีกธรรมดานะครับ ก็จะได้แพ็ค Common กับ Rare หนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ย ก็จะได้ สาม Rare แล้วก็ แปด Common นะครับผม ซึ่ง ที่ผมบอกเนี่ย ก็คือหลังจากที่เราเปิด Silver Upgrade ได้นักเตะ Common Gold มาทั้งหมดประมาณ แปดเก้า ตัวนะครับผม เราก็เอามาใส่ในนี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวนะ Go Ignore Position ตรงนี้ปรับเป็น Low to High นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันใช้แต่ Common นะครับ เนี่ย อันนี้ผม ผมไม่ค่อยมีนะ อ่า เดี๋ยวผมกด ให้ดูไปก่อนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองไปเปิดให้ดูดีกว่า มันจะเป็นยังไง ผมขาดอีกสองแพ็ค จะได้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าถ้าผม ไปทำแบบเมื่อกี้ทุกคนอาจจะงงนะ โอเค สมมุติว่าผมทำ Silver Upgrade เพิ่มมาอีกสองครั้งนะครับ เนี่ยผมจะได้ Common Gold Player มาเนี่ย อีก อีกสองแพ็คนะ ผมก็จะเปิดอีกสองแพ็คนะครับ แพ็คละสามตัวก็จะได้เพิ่มมาอีกหกตัว นี่ นี่นะครับ อ่ะ Common Gold Player นี่นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะ หลังจากที่เราได้ อ่า Gold Common มาทั้งหมด เก้า ตัวนะครับผม เราก็ไปที่ลีกนะครับ ซึ่งตอนนี้ ด้วยความที่วันที่ผมอัดเนี่ย มันเป็นกองหลังนะครับ กองหลังมันจะมีฟานได มี ซาลิบานะครับ ที่น่าเปิด ซึ่ง เราก็ไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับ ลีก เราจะเลือกลีกไหนเนี่ย ก็คือมันก็จะมีโอกาสออกลีกนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนอ่ะ เรากดอย่างนี้นะครับ กด Squad Builder แล้วก็ข้างบนเป็น Go ใช่ไหม ข้างล่างเป็น Low to High นะครับ แล้วกด Ignore Position Yes นะครับ แล้วกดสามเหลี่ยม หรือกด Start ก็ได้นะครับ มันก็จะจัดให้เราแบบ นี่นะครับ อันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปด ตัว เราจะแลกได้หนึ่งลีกเล็กนะครับ ผมเรียกลีกเล็กกับลีกใหญ่แล้วกันนะครับ พรีเมียมคือลีกใหญ่ อันนี้คือลีกเล็กนะครับ ลีกเล็กเนี่ยเปิดได้หนึ่ง rare แล้วก็สาม common นะครับผม เราก็ทำวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด rare นะครับ พอเราได้ทั้งหมด สิบเอ็ด rare เรามาที่คำว่าพรีเมียมนะครับ ไปที่ลีกที่เราต้องการนะครับ แล้วก็พรีเมียม เดี๋ยวผมลบก่อน Squad Builder นะครับ Go เหมือนเดิม Low to High แล้วก็ Ignore Position นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน คือตอนนี้ผมไม่มีนักเตะ rate ต่ำๆแล้ว ผมแลกให้ดูแล้วกัน เนี่ย พอเราได้นะครับ เราแลกไปปุ๊บ โอ้ย ปัญหาเยอะนะครับตัวนี้ ไปครับ พอเราเอา สิบเอ็ด rare เนี่ยมาแลกเนี่ย เราก็จะได้แพ็คพรีเมียมนะครับ แพ็คพรีเมียมเราก็ไปเปิดอีก พรีเมียมเนี่ยจะให้เราสาม rare แล้วก็แปด common นะครับ เพราะว่ามี สิบเอ็ด ตัว นี่นะครับ จุดสูงสุดของการ loop เนี่ยก็คือแพ็คพรีเมียมนี่นะครับ แล้วเราก็เปิดไปเลยนะครับนิโคลัสแจ็กสันนะครับผม เท่ากับว่าเราจะได้เนี่ยสาม rare มาเก็บไว้นะครับ เราต้องขาดอีกแปด rare นะแปด rare เนี่ยก็คือเอา common เนี่ยไปทำลีก แล้วก็วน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 อยู่อย่างนี้นะครับ ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ไม่มีรู้จบนะครับผมทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วิธีก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปกันอีกทีก็คือหนึ่งเปิดแพ็คทองแดงก่อนนะครับสองไปทำทองแดงอัปเกรดสามเอาเปิดนักเปิดแพ็คที่ได้จากทองแดงอัปเกรดเนี่ยนักเตะเงินเนี่ยไปไปทำ silver เงินอัปเกรดนะครับ silver อัปเกรดหลังจากได้ silver อัปเกรดแล้วเนี่ยครบแปดตัว silver อัปเกรดสามครั้งนะครับ จะได้ Gold Common แปดตัว Gold Common แปดตัวเอาไปใส่ในลีกเล็กนะครับลีกเล็กไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าหรือพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เป็นสองลีกนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสเปิดได้พวกพาเมอร์เป้วินนี่นะครับผมตัวเก่งๆ ตัวแพงๆ ทั้งหลายนะครับอ่าหมายถึงตอน Full ที วาย นะครับ ตอนนี้ก็คือได้เฉพาะกองหลังก็ถ้าใครที่ทำตอนนี้เลยเนี่ยก็แนะนำพวกเอ่อที่เป็นพวกซาลิบาฟานไดก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวิธีการ loop ถ้าอนาคตเนี่ยมีวิธีไหนที่ดีขึ้น หรือว่าคุ้มค่ากว่าเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำอีกนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ฝากไว้ไวๆประมาณนี้เนาะอยากให้ทุกคนแบบ หลายคนอาจจะยังคิดไม่ออกนะครับ ตอนแรกผมเล่นใหม่ๆก็คิดไม่ออกนะครับ แต่ว่าพอมีประสบการณ์มาหลายๆปีเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบแนะนำเพื่อนๆได้ดีขึ้นนะครับ เล่นมาหลายปีแล้ว แล้วก็ อีกนิดนึงนะครับ ขออนุญาตฝากคนช่องเอ่อคนดูช่องเราเนี่ยวิวเยอะนะครับ หลักพัน แต่ว่าไม่ค่อยมีใครกด Subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอกันนะครับ ฝากทุกคนกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ช่องด้วยนะครับผม ยังไงก็วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ ที วาย ที่ต้องการนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกด sub ด้วยนะ ไป Let's go.